สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมันนี้จ้ะสาวเจอกันมาตามเคยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะพี่น้องการบ่เสียเวลานะจ๊ะเบาๆหลายใหญ่ห่างมันนี่จ้าพ่อพี่น้องจ้าโอ้ยอย่างเนาะ <laughs> เมนูวันนี้นะจ๊ะที่เจิดสิมานำเสนอก็คือลาบหมูนะจ๊ะพร้อมผักอีกรถหนึ่งรถสิบล้อนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปเริ่มกันเลยนะคะพ่อพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะพ่อพี่น้องค่ะ คำแรกแหงมานตามเคยจ้ะพี่น้อง ลาบหมูด้วยจ้า คำใหญ่ๆเลยนะจ๊ะพ่อพี่น้องจ๋า ไปจ้า อืม อืม แซ่บค่ะ <laughs> ราชินีค่ะ มาเน้นผักจ้ามื้อนี้ อืม เขือม่วง เลื่อนก่อน อืม แซ่บพี่น้อง เลยยังกินนะจ้าทั้งอ่ะ เน้นผักจ้า ผักเต่า หวาน มะ มงกุฎสีร่วง <laughs> บ่เป็นหยังจ้า ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ เจิดฝืนธรรมชาติมาเยอะแล้ว <laughs> อืม ผัก โอ้ย พริกจ้าพี่น้อง ขอบิดด้วยจ้าเพราะว่า อืม มาละจ้า อืม กระเจียว อืม น้ำยาก เอาแนวดามออกนี่เดี๋ยวจ้าที่ยำคักๆให้เบิ่งอยู่ แซ่บพี่น้อง หากบัวจ้า อืม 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 บ่หลายจ้ามันเนี่ย ครบสีด้วยจ้ะ ผักเจิด อืม ก็บอกกันนะ เข้าเครื่องบดกันนะ อืม อืม หวานจากถั่วลันเตา แซ่บ อือ เนี่ย เครื่องบดเสียจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บค่ะเพื่อนพี่น้อง อืม เอาจ้าพ่อพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าทั้งเว้าทั้งกินนำเนาะพี่น้อง อาจจะบ่สุภาพนะเด้อจ้า ขอโทษเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิขอไปกิน ขออยากไปกินต่อเด้อพี่น้อง มาสมีละจ้าพี่น้องจ้า ขึ้นฮอดทุกคนเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า โชคดีปลอดภัยทุกคนนะคะพ่อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ